สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ตัวโซลาร์เซลล์นะครับ อีกสองรุ่นนะครับ ก็จะมีรุ่นหนึ่งร้อยวัตต์กับรุ่นสองร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น Flood Light มาตรฐานมอกทั้งคู่เลยนะครับ คลิปก่อนนี้ผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ไปนะครับ ตัวหนึ่งร้อยวัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ก็การันตีว่า สิบสอง ชั่วโมงใช้งาน สว่างยันเช้าแน่นอนนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่น ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นรุ่น สองร้อย วัตต์นะครับ แสงสว่างอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ หกพัน เค แสงสีขาวนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว สามจุดสอง โวลต์ สอง หมื่นสี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปค นะครับผม มีชิปทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ แสงสว่างก็จะไล่ step ไปตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ ของแผงเขานะครับ ในกล่องไม่มีแล้ว แพ็คมาอย่างดี ผมมาแกะดูกันเลยนะครับ สปอตไลท์นะครับ คู่มือการติดตั้งมีมาให้นะครับ ดูจากงานแล้วนะครับ อ๋อ body เป็นเหล็กนะครับ พร้อมกระจก อ่ะถ้าเป็นเหล็กอย่างเงี้ย ทนแน่นอนนะครับ ตอนเราต้องไปใช้ตากแดดตากฝน นะครับ ข้างหลังเขียนบอกว่า Flood Light Solar Cell นะครับ Power สองร้อย วัตต์ ไฟ สามจุดสอง โวลต์นะครับ เม็ดสวยนะครับ reflect ก็ โอ้โห สะท้อนดี ใช้ได้เลยครับผม สิ่งที่ให้มานะครับ ก็ จะมีชุดน็อต แล้วก็ถ่านสองก้อนนะครับสำหรับใช้กับ รีโมทนั่นเองนะครับ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า ตอนนี้ผมได้ทำการเสียบ สายชาร์จนะครับ ก็คือชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ดูนะครับ นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ จะมีไฟแสดงสถานะของพลังงานอยู่นะครับ ก็คือถ้าสีแดงนี่คือแบตเหลือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีฟ้าก็ หกสิบ แล้วก็สีเขียวนี่คือถ้าเต็มก็จะเป็นสีเขียวนะครับ กลับมาทดสอบนะครับ หลังจากชาร์จพลังงานมาหนึ่งวันเต็มๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันนะครับ ใช้งานผ่านเจ้ารีโมทตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แผนกล้องให้ดู ความสว่างนะครับ วัดค่าความสว่างจากสเปคที่เขาให้มานะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ตอนนี้ไฟห้องอยู่ที่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวผมปิดไฟกัน ตอนนี้ ก็อยู่ที่ สามพัน กว่าๆนะครับ โอเค ปิดได้เลยครับ